สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ ความรักของชาวราศีมีนนะคะ เดือนมิถุนายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายน ธาตุน้ำนะคะ เรามาเข้าเรื่องของชาวราศีมีนกันเลย เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ มีหุ้นส่วน มีอะไรที่แบบว่ายืนอยู่ได้แล้ว สิ่งที่ปกปิดใส่หน้ากากด้วยนี่สิคะ เห็นไหมคะ คุณกำลังคิดทรยศอ่ะ มันเหมือนแบบนั้นน่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีหุ้นส่วน มีอะไร หรือไม่คุณก็มีภรรยาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบังเอิญ คุณน่ะมารู้ตัวตนของคุณว่าคุณเนี่ยไม่ชอบผู้หญิง แต่คุณดันชอบผู้ชายไงคะ มันขึ้นลักษณะนั้น เพราะหน้ากากที่คุณใส่เนี่ยมันการปกปิดความจริงของคุณเอาไว้ แล้วเมื่อสิ่งที่มันเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย มันคือการล่มสลายของครอบครัว ต่อให้คุณจะฉลาดแค่ไหน ต่อให้คุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์ด้านการเจรจา มีพรสวรรค์ด้านการพูดอะไรโน้มน้าวจิตใจอะไรก็แล้วแต่ของคุณนะแล้ว การโกหกเนี่ยมันทำให้คุณเสียครอบครัวไปเลยเนาะ จริงๆคุณเองก็ไม่ได้คิดที่จะโกหกนะ แต่ว่าบังเอิญอะโดยความบังเอิญที่คุณก็มารู้ตัวตนคุณเอาตอนที่มันก็ประสบความสำเร็จแล้วนู่นนี่นั่นแล้วอะเนาะ คุณถึงมารู้ตัวตนว่าเฮ้ยฉันชอบผู้ชายเหมือนฉันนี่หว่า หรือฉันชอบผู้หญิงเหมือนฉันอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ภรรยาหรือสามีที่อยู่กับคุณดีๆดีๆเนี่ยนะคะ หลุดมือไป คุณเสียของดีเลยอะแต่เราก็ไม่ได้บอกนะคะว่าการที่คุณหาตัวตนคุณเจอเนี่ย มันจะผิดอะไรนะคะ ไม่ผิด แต่ว่าคือกระดุมเม็ดแรกมันติดผิดไงคะ มันเลยมาผิดเอาตรงกลาง มันเลยต้องต่างคนต่างไป แล้วผู้หญิงคนที่อยู่กับคุณเนี่ยเขาก็สุดแสนจะดีด้วย คุณเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าด้วยว่าเราไม่รู้ตัวตนของเรามาก่อน มันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นโดยการเดินจากไป แล้วก็ความรักอันที่มันไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้ คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณทำได้ คุณอยู่ในมือคุณได้ แต่วันนี้มันไม่ใช่เลย มันผิดไปละ มันไม่ใช่ เพราะมันกลายเป็นว่าผู้หญิงรักผู้หญิง ผู้ชายรักผู้ชายไปละแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ผิดนะคะ การดูไพ่เนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณจะรักใครแล้วมันจะถูกรักอันนี้แล้วมันไม่ถูกไม่ใช่ มันอยู่ที่จิตใจของคนสองคนนั้น แต่ว่ามันมาผิดตรงที่ว่าเวลาไงคะ เวลาที่คุณและเขามาเจอกัน และทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง จะเรียกว่ามือที่สามไหมคะแบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น จะบอกว่าผิดมันก็ไม่รู้จะตอบว่าผิดแบบไหนจะบอกว่าถูกมันก็ยังไม่ใช่เพราะว่าการที่คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะเข้ามาเป็นมือที่สามเนี่ยอันดับแรกเราก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยมันก็ผิดอยู่ละ แต่ว่าในความลับมันไม่มีในโลกไงคะวันหนึ่งเนี่ยคู่ครองคุณดันรู้เรื่องเขาก็เลยต้องไป เขาทนอยู่ไม่ได้หรอกค่ะกับไอ้เราสามคนแบบนี้เขาทนไม่ได้หรอกไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะมันเป็นไปไม่ได้เพราะเขาจะไม่มาอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นผู้หญิงแท้ผู้ชายแท้อย่างเงี้ยเขาก็จะไปแต่ถ้าเราหาตัวเราให้เจอก่อนอย่าให้แล้วคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเรามีเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นนะมันจะได้ไม่มี ทะลุกลางป้องตอนที่เรามีความสุขกันอยู่ดีๆแล้วตกตุบขึ้นมาอย่างเงี้ยมันรู้สึก อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบตัวเองแทบจะ เหมือนกับมันเป็นอากาศไปเลยนะคะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเรารับรู้ความรู้สึกของผู้หญิงคนที่อยู่ในราศีมีที่เป็นคู่คุณแล้วเจอแบบเนี้ยเขาแทบเป็นเหมือนอากาศเลยนะคะเขาแทบจะ แต่ดีที่ว่าเธอเป็น คนมีสติเท่านั้นเองเธอต้องไปค่ะเธอต้องไปเธอไปจากคุณจริงๆแล้วคุณจะครองคู่กันอยู่กับ ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิง อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่คุณจะเสียความรักที่ดีไปแต่คุณก็จะได้ความรักอันนั้นมาเหมือนกันซึ่งเรื่องของ เพศที่3เนี่ยทางเลือกที่3เนี่ยผู้อ่านไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าไพ่ออกมาแบบเนี้ยเราสามารถจะตีได้แบบนี้ให้คุณเราก็อยากทราบเหมือนกันว่าการที่แต่ละคนเนี่ยที่ เปลี่ยนไปเพราะเหตุไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเหตุผลของแต่ละคนนะคะอย่างในไพ่อันเนี้ยเหตุผลเนี้ยมันคือคุณหาตัวคุณเองเจอ เมื่อตอนคุณมีครอบครัวแล้วไงคะ มันสายไปอะค่ะมันสายไปเพราะนั้นมันสายไปเนี่ยการที่มันสายไปเนี่ยคุณต้องทนค่ะคุณต้องทนคุณต้องรับกับการตัดสินใจของคุณเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่เข้ามาดูคลิปของเราเนี่ย เราถือว่ามีบุญสัมพันธ์เพราะฉะนั้นหาตัวเองให้เจอก่อนนะคะก่อนที่คุณจะแต่งงานหรือตกล่องป่องชิ้นกับใครคนใดคนหนึ่งอย่าทำให้เขาต้องทุกข์หรือเราต้องทุกข์เพราะฉะนั้นวันแรกที่เราคิดเนี่ยเราทุกข์ก่อนค่ะเราหาตัวเราเองก่อนมันยังไม่ได้สมหวังไม่เป็นไรหรอกแต่เราหาตัวเราว่าเราชอบอย่างเงี้ยแน่ๆใช่ไหมเราจะพร้อมใช่ไหมเราพิสูจน์ซิว่าถ้าเราชอบเราจะเดินไปกับคนนี้จนตลอดชีวิตเนี่ยในระยะเวลาที่เราอยู่สมมติว่าคุณจะแต่งงานอายุ30คุณคิดไปเลยค่ะอีก30ปีคุณจะอยู่กับคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยคุณอยู่ได้ใช่ไหมแล้วคุณค่อยตัดสินใจแต่งงานมันไม่สายนะคะ แต่อย่าไปเป็นมือที่3ของใครเลยค่ะมันไม่มีความสุขหรอกไม่ใช่ว่า คนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือคนนั้นจะเป็นผู้ชายอะไรก็แล้วแต่นะคะเราไม่ก้าวล่วงตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าตัวเราเองก็ ก็ไม่ทราบนะคะว่าเราจะไปอธิบายยังไงถูกเพราะว่ามันเป็นผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไปเป็นมือที่สามอย่างเงี้ย แล้วเราต้องเดินออกใช่ไหมเพราะเราไม่เหมือนเขาเราต้องเดินออกใช่ไหมมันไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณลองมองตัวคุณก่อนถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเพศเดียวกันคุณไม่ต้องแต่งงาน คุณไม่ต้องทำเพื่อใครหรอกคุณทำเพื่อตัวคุณเองนั่นแหละถูกที่สุดแต่ถ้าคุณชอบผู้หญิง คุณเป็นผู้ชายแล้วคุณชอบผู้หญิงมันไม่แปลกก็เราไม่มีมือที่สามแล้วเราก็ลองดูซิว่าผู้หญิงคนที่เราจะอยู่ด้วยเนี่ยเรากับเขาจะอยู่กันได้ไหมเพราะเราต้องอยู่กับเขาระยะยาวแล้วคุณต้องไปกันให้ได้อย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถจะไปกันได้ไหมอ่ะความส่วนตัวทุกคนต้องมีอยู่แล้วถูกปะคะใช่แต่ไม่ใช่ว่าเหอคุณมีคู่แล้วคุณแต่งงานแล้วฉันจะต้องมีความส่วนตัวตลอดไปไม่ใช่เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็ขอบอกชาวราศีมีนนิดนึงนะคะว่าตัดสินใจแต่แรกเนี่ยตัดสินใจให้ดีถ้าวันนี้คุณมาดูคุณยังไม่ได้แต่งงานคุณยังไม่ได้อะไรเนี่ยคุณก็รอก่อนนะคะตัดสินใจให้ดีว่าคุณน่ะเป็นชายแท้หญิงแท้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณค่อยตัดสินใจมันไม่สายแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณ ดันตรงกับคำที่เราทำนายไปคุณก็ต้องแก้ไขมันนะคะแก้ไขให้ดีที่สุดเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้รู้อะไรกับคุณด้วยว่าคุณจะเป็นผู้ชายชอบผู้ชายเป็นผู้หญิงรักผู้หญิง คนที่เขาอยู่กับเราเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นคุณรู้ตัวคุณอยู่คุณแก้ไขตั้งแต่แรกแล้วผลสรุปมันจะได้ไม่ออกมาทำให้ใครเจ็บใจไงคะ อย่าไปบอกว่าพอเขาเจ็บใจแล้วบอกเวรกรรมเวรกรรมที่คุณทำนะคะไม่ใช่เขาออกจากคุณไปถือว่าเขาโชคดีนะคะถ้าอย่างเงี้ย เขาจะไปเจอสิ่งที่ดีแต่คุณเนี่ยจะทุกข์หนักเลยนะคะเพราะว่าฉะนั้นทำตัวเองนะวันนี้ให้ดีก่อนแล้วเราค่อยคิดที่จะมีคู่ถ้าเรายังไม่แน่ใจในตัวเราเองเราก็อย่าเพิ่งไปมีรอดูจนกว่าแน่ใจ ยังไงคู่เรามันก็ต้องเป็นคู่เราอยู่วันยังค่ำนะคะมันไม่ไปไหนหรอกเพราะยังไงพรหมลิขิตก็ต้องเอาคู่เรามาหาเราอยู่ดีไม่ว่าคู่ของเราเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชาย มันก็คือคู่เรานั่นเองนะคะพยายามดูแลจิตใจซึ่งกันและกันนะคะพยายามอย่าให้กระทบกระเทือนกันรักษาวันแรกของตัวเองให้ดีเพราะว่าไพ่วันนี้บอกว่ามันไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกันละมันจะกลายเป็นผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานแล้วมันผู้หญิงต้องเดินหนีออกไปอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราขอฝากไว้ด้วยทำสิ่งที่ถูกและชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะแต่งงานผู้ชายผู้ชายแต่งงานกันผู้หญิงผู้หญิงแต่งงานคุณจะมีความสุขนะคะเพราะว่าเราไม่ได้สร้างกรรมให้ใคร เราเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเขาเราก็ไม่ต้องสร้างกรรมเพิ่มอีกนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราไม่ได้เหยียดเพศเราไม่ได้เหยียดอะไรเรายินดีด้วยถ้าคุณทำสิ่งที่มันถูกต้องเราไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตเท่าเทียมกันหมดค่ะอันนั้น Aurora Tarot ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ